สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ Pilot GameTH นะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับเกม Total tank simulator กันใน part ที่ 1สำหรับแคมเปญโซเวียตของเราครับผมนะ นี่ครับผมนะ เป็นธงสีแดงเลยครับผมนะ แล้วก็ตัว หัวหน้าเราก็เป็นสีแดงด้วยเช่นกันครับผมนะ โอเค เราจะมาดูที่ด่านแรกกันก่อน ด่านแรกนี่ น่าจะ easy มั้งสำหรับโซเวียตเนี่ย ก็อย่าเสียเวลากันเลยเราไปลองเล่นกันเลยครับผมนะ โอเค โอ้ เดี๋ยวนะ นี่เราได้เปลี่ยนฝั่งด้วยเหรอเนี่ย คือปกติเราเล่นเป็นอเมริกานี่เราจะอยู่ฝั่งนี้กันตลอดเลยครับผมนะ แต่พอมาเล่นเป็นโซเวียตนี่เราได้อยู่ฝั่งนี้เว้ย โอ้ โคตรเยี่ยมเลย โอเค อย่าเสียเวลาเลย ซึ่งข้าศึกของเรานั้นก็จะเป็นใน สีฟ้าอีกแล้วในสีน้ำเงินเนี่ย รู้สึกจะเหมือนเป็นประเทศก่อการร้ายมั้ง โดนทั้งอเมริกาและโซเวียตลุมเนี่ย ฮะ โอเค โอ้ เฮ้ย คาร์ดฟิลนี่คือเจ้านี่เหรอ ไอ้รถถังเรือดำน้ำเนี่ย แต่เฮ้ย แต่ราคาแพงว่าไม่เอาแล้วกัน ราคาแพง ซึ่งผมดูจากสภาพแล้วโซเวียตเนี่ยน่าจะเก่งด้าน การใช้รถถังเป็นหลักครับผมนะ โอเค ผมก็จะเอาเป็น อะไรเดียว มันมี heavy 2คันวะ มี heavy 2คัน อันนี้จะมี เลือดอยู่ที่250มีเกราะ750 fire damage อยู่ที่350คันเนี้ย นี่175แล้วก็จะมีเกราะอยู่ที่600เดี๋ยวนะ อันนี้750อันงั้นอันนี้ดีกว่า เพราะว่ามันแพงกว่า งั้นจะเอาเป็นอันนี้ละกัน โอเค ข้าศึกของเราจะมี กำลังรถถัง อยู่ตรงนี้ครับผมนะ เป็นกองทัพรถถัง แล้วก็จะมีปืนใหญ่อยู่ตรงนี้ตั้งโดโดเลย แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่ง เป็น ตรงนี้เป็นทัพปืนใหญ่ เพราะฉะนั้นผมก็จะ ให้ ตั้งกำลังปืนใหญ่แป๊บ โอ้โห เฮ้ย ราคาถูก อ๋อ มัน250นี่ว่าเหมือนของอเมริกา ก็จะเอา light tank โง่ๆของเราไปล่อตีนะ ให้ปืนใหญ่มันมา เล็ง light tank ของเราครับผมนะ ส่วนพวกรถถัง heavy นั้นเราก็จะดวลกับทัพตรงนี้ละกัน อ่าฮะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน มันมีสนามบิน ซึ่งพวกเครื่องบินนะมันจะไปเล็งโจมตีปืนใหญ่เป็นหลัก เพราะฉะนั้นผมก็จะเอา อันนี้มา ปืนยิงเครื่องบิน ดักไว้ ได้แค่3จุดเองเหรอ กระจายกันหน่อย โอเค แล้วผมก็จะสตาร์ทเลย ป้าย นี่ครับผมนะ รถถัง โซเวียตของเรานะ นี่ดูให้ซูมแบบ กันชัดๆเลยครับผมนะ สมรภูมิ ซึ่ง part นี้ผมจะไม่ควบคุมครับผมนะ นี่อันนี้คือรถถังของฝ่ายข้าศึกนะ โห เดี๋ยวนะ นี่ผมเพิ่งเคยเห็นหน้าตาของรถถังสีฟ้าแบบชัดๆครั้งแรกนะ แม่งมา คือเมื่อกี้กำลังจะบอกว่ามันคันเล็กมากนะ น่ารักมากเลย เฮ้ย รถถังคันนี้ปืนยาวว่ะ อุ้ย รถถังของเราก็ตอนนี้กำลังสู้กันครับผมนะ อย่างดุเดือด เรียบร้อย รถถังของฝ่ายเราสามารถ โอ้ยยังไม่หมด นึกว่าเคลียร์ได้แล้ว นี่ไฟไหม้ไปซะ โดนรถถังโซเวียตลุมยิงไปสินะ ลุมยิงมัน เร็ว มันเหลือรถถังคันเดียว อุ้ย มีการซูม ไอ้สโลว์ด้วย ชนมันเลย ทับมัน ทับมัน รถถังรถถึกโซเวียตเนี่ย นี่ เป็นไง ระเบิดไปสิ สู้มัน สู้มัน โห ตอนนี้ แล้วปืนใหญ่ฝั่งนู้น โอ้โห ปืนใหญ่ฝั่งนู้นก็เคลียร์ไปได้เรียบร้อยเลย ถือว่าสุดยอดมาก แล้วปืน อ๋อ สนามบินตรงนี้ก็พัง ข้าศึกเหลือแค่ปืนใหญ่ สู้มัน ยิงให้มันโดนๆหน่อย สวย เรียบร้อย สมก็เป็น ทัพโซเวียตจริงๆ ทัพเก่งรถถัง แต่เดี๋ยวก่อน รถถังของเรามันเหลือแค่3คันเอง heavy เชียวนะ <coughs> สงสัยโดนพวก light tank ลุมระยำ โอเค part นี้ผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะ สำหรับ กองทัพของสหภาพโซเวียตครับผมนะ บอกเลยว่าโซเวียตเก่งการใช้รถถังครับผมนะ ลองไปเล่นกันได้ โอเค ไปละ ตัดคลิปครับ